พี่เป็นคนเก็บมาให้นะคะ ดอกมะขาม เลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ เลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ แซ่บมากค่ะ แซ่บมากค่ะ เดี๋ยวก็เหลือนิดเดียวค่ะตำไม่เยอะ พริกหมดไม่ได้ซื้อพริก คลุกแบบนี้ ลูกๆๆปั้นออกค่ะ ใครที่เป็นบ้างคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เหลือนิดเดียวค่ะตำไม่เยอะ พริกหมดไม่ได้ซื้อพริก คลุกแบบนี้ออก แล้วก็ไปคลุกกับ จิ้มแจ่ว แต่ก็ชอบน้องมะขามเลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ แต่ดอกมะขามนี่เคี้ยวก่อน แต่ก็ชอบน้องมะขามคนเป็นไม่กินค่ะ เขาห้ามไว้ก็เลยไม่กิน เรากินตอนเที่ยง คนเป็นไม่กินค่ะ เขาห้ามไว้ก็เลยไม่กิน เรากินตอนเที่ยง แต่ดอกมะขามนี่เคี้ยวก่อน กินกับแจ่วนะคะ แซ่บมากค่ะ พอได้กินเลยนะคะไม่ได้เคี้ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หมักคอที่เขาจะกินข้างในนะคะพี่ค่ะ ก็คือจะรสชาติแบบเปรี้ยวเลยค่ะ บางต้นก็จะหวานนะคะไม่ใครเคยกินหรือเปล่า มากินกันนะคะ แซ่บมากค่ะ แก้ง่วงค่ะ ไม่ได้กินนานมากแล้ว เลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ อืม แก้ง่วงค่ะ ไม่ได้กินนานมากแล้ว นี่ค่ะ อืม อร่อยมาก เลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ อืม สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ ดอกมะขามนะคะ กับมะขามค่ะ จะมากินดอกมะขามให้ดูนะคะพี่ๆค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินหรือเปล่า พี่เป็นคนเก็บมาให้นะคะ ดอกมะขาม กินกับแจ่วนะคะ มีหมักข้อด้วยนะคะ ซื้อมาค่ะ ได้ไม่เยอะ มันลูกๆมันออกค่ะก็เลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ อืม แซ่บมากค่ะ กินข้าวเสร็จก็กินต่อเลยนะคะ คือเราอยากกินไงเราไม่กินนาน สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ ดอกมะขามนะคะ กับมะขามค่ะ จะมากินดอกมะขามให้ดูนะคะพี่ๆค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินหรือเปล่า มะขามก็มีค่ะ แต่ว่าชอบกินดอกมากกว่า ก็ นี่นะคะ อืม อร่อยมาก มะขามก็มีค่ะ แต่ว่าชอบกินดอกมากกว่า สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ ดอกมะขามนะคะ กับมะขามค่ะ จะมากินดอกมะขามให้ดูนะคะพี่พี่ค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินหรือเปล่า พอได้กินเลยนะคะไม่ได้เคี้ยว แต่ชอบน้องมะขามเนี่ย กินกับแจ่วนะคะ แต่ดอกมะขามนี่เคี้ยวก่อนค่ะ มีหมักข้อด้วยนะคะ ซื้อมาค่ะ ได้ไม่เยอะ มันลูกๆๆมันออกค่ะ กินกับแจ่วนะคะ แซ่บมากค่ะ กินข้าวเสร็จก็กินต่อเลยนะคะ คือเราอยากกินไงเราไม่กินนาน นี่นะคะ อืม อร่อยมาก จะกินแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ ดอกมะขามนะคะ กับมะขามค่ะ จะมากินดอกมะขามให้ดูนะคะพี่พี่ค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินหรือเปล่า มีหมักข้อด้วยนะคะ ซื้อมาค่ะ ได้ไม่เยอะ แต่ดอกมะขามนี่เคี้ยวก่อนค่ะ แซ่บมากค่ะ กินข้าวเสร็จก็กินต่อเลยนะคะ คือเราอยากกินไงเราไม่กินนาน เลย มันกินแล้วรู้สึกแบบแซ่บเวอร์เลยค่ะนี่ อืม เป็นรสชอบน้องมะพร้าวเนี่ย